โชว์เดี่ยวขีมได้แบบสบายๆค่ะ จะเพลงไทย เพลงจีน หรือว่าเพลงสากลก็เอาอยู่ เพราะแม้จะมีอายุแค่ สิบห้า ปี แต่ว่าน้องช่อแก้ว ชนิตา ธรรมทัศน์พิมล นักดนตรีดาวน์ซินโดรม มีประสบการณ์การเล่นขีมมาแล้วมากกว่า สิบ ปีค่ะ เธอเคยไปแสดงยังต่างประเทศด้วยนะคะ เช่นญี่ปุ่น เยอรมัน และนิวซีแลนด์ และล่าสุดน้องช่อแก้วกำลังจะมีโอกาสได้โชว์ในไทยแบบจริงจังค่ะ กับการเข้าร่วมเทศกาลดนตรีมาร้องเล่นเต้นกัน เวทีที่เปิดโอกาสให้เยาวชนเด็กรุ่นใหม่จากทั่วประเทศ ที่มีใจรักและสนใจในศิลปะการแสดงต่างๆมาโชว์ความสามารถ ซึ่งนอกจากน้องช่อแก้วก็ยังมีเพื่อนๆนักแสดงกลุ่มดาวน์ซินโดรมอีกหลายคนค่ะมาร่วมแสดงด้วย ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงการเต้นหรือว่าเล่นมายากลซึ่งก็ถือเป็นการเฉลิมฉลองวันดาวน์ซินโดรมโลกที่ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมของทุกปีด้วยค่ะ
แสดงมือขิมค่ะ
แล้วก็มีสมาธิ
มีสมาธิ
แต่หนูชอบเสียงเพลง
เสียงเพลงเพราะมาก จากศักยภาพค่ะ
สร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคน
เป็นแรงบันดาลใจค่ะ
พี่มองว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาเองจะได้มีพัฒนาการในการในการพัฒนาการในการแสดงของเขา และที่สำคัญคือคนในสังคมอ่ะจะได้เห็นว่าพวกเขานี่มีความสามารถประกอบกับเดือนนี้เป็นเดือนที่เกี่ยวกับวันดาวน์ซินโดรมโลกด้วย เป็นวันที่เขาให้ความสำคัญ เราก็เลยเปิดเวทีให้เขาในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมมาเล่นกับเราได้ที่นี่ค่ะ
บางเสด็จลูกหลานตาเพชรทำนา เรามาเตรเต็ด
นอกจากการแสดงของน้องๆกลุ่มดาวน์ซินโดรม งานนี้ยังมีการแสดงพื้นบ้านที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดต่างๆมาให้ชมด้วยค่ะ เช่นการร้องเพลงฉ่อย เพลงเรือ เพลงเกี่ยวข้าว รวมไปถึงเวิร์กช็อปสอนศิลปะการแสดง โดยงานเทศกาลดนตรีร้องเล่นเต้นกันจะจัดขึ้นทุกสัปดาห์นะคะที่ สอง และ สี่ ของทุกเดือนค่ะ ที่ศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center ซึ่งจะเริ่มประเดิมคิวแรกในวันพรุ่งนี้แล้วค่ะ